สวัสดีครับ อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษของ The Topic อ่ะผมจะพูดถึง เอ่อ เกาะหมากนะครับ จังหวัดตราด ผมเนี่ยจำยากนิดนึงเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ผมมีโอกาสได้เดินทางไปที่ จังหวัดตราด นะครับ เส้นทางการไป ถ้าไปถึง เอิ่ม ถ้าไปถึงจาก จากเนี้ย จาก จากที่พักผมเนี่ยนะครับ ไปถึงที่ ตราดเนี่ย
โอ้สวยๆ
ก็ประมาณสักห้าร้อย เกือบห้าร้อยห้าสิบนะ อันนี้ไปถึงเฉพาะตราดนะครับ ยัง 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 ยังไม่ไปเกาะหมากนะ นะครับ ถ้าไปเกาะหมากก็ ก็ประมาณ เกือบอีกว่า ก็ตีซะประมาณ ห้าร้อยหกสิบ ห้าร้อยเจ็ดสิบ ประมาณนี้นะ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ไม่สิ นะครับ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เกือบหกร้อยนะ เกือบหกร้อยกิโล สำหรับเส้นทาง เส้นทางการเดินทางนะครับ เดี๋ยวมา มาเล่าประสบการณ์นะครับ มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังแล้วก็ความประทับใจนะครับ แน่นอนว่าสิ่งแรกเลยประทับใจเพราะว่า นี่เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ได้มีโอกาสไปเที่ยวเกาะ แล้วก็มีโอกาสไปที่จังหวัดตราด นะครับ <coughs> เราออกเดินทาง เราออกเดินทางวันที่แปด นะครับ วัน เอ่อ วัน วัน วันที่แปด วันพฤหัสที่แล้วนะครับ วันนั้นผมออกเดินทางประมาณสักเที่ยงนะครับ ออกจากที่พักประมาณเที่ยง แล้วก็ ไป ผมวิ่งเส้น เส้นนี้เลย เอ่อ ร้อยเอ็ดสารคามนะครับ แล้วก็ ไปที่บุรีรัมย์นะครับ เส้นวิ่งเส้นนี้นะ บุรีรัมย์ไปสระแก้วนะครับ
Really Remy
ไปสระแก้ว ปราจีนบุรีนี่แหละนะฮะ แล้วก็ขึ้นที่ ขึ้นไป เอ่อ จันทบุรี นะครับ ออกจากนี้เที่ยง ผมไปถึงที่พักที่จังหวัดตราดเนี่ย สามทุ่ม <laughs> สามทุ่ม แต่คือ คือแต่อยากจะบอกว่าไปมืดเนี่ยนะครับ ไปค่ำพอดีเนี่ย ที่ ก่อนที่จะเข้าไปจันทบุรีนะครับ แต่ก่อนที่จะเข้าไปจันทบุรี คือผมใช้ ผมใช้ จี พี เอส ในการนำทาง มันจะมีอยู่ที่ที่หนึ่งที่ มันจะพา มันก่อนที่จะเข้าไปตราด เอ้ย ก่อนที่จะเข้าไปจันทบุรีนะครับ
ร้อนแต่ว่า
จี พีเอส
ตรงนี้ดี
มันจะยิงออกไปด้านซ้าย
ตรงนี้ดี
มันจะยิง มันจะยิงไปด้านซ้าย ซึ่งผมก็ไปตาม จี พี เอส นะ เพราะผมเชื่อ จี พี เอส ไง ผมคือไม่เคยไป เราเองก็อาศัย จี พี เอส นำทางนะครับ ก็ไปด้วยกัน นั่งในรถก็ นั่งในรถเนี่ย หกคน นะฮะ หกคน รู้สึกว่าทุกคนก็ ยังไม่เคยไปนะครับ ยังไม่เคยไป พอก่อนที่จะเข้าจังหวัดตราดประมาณสัก สามสิบกว่ากิโลนะ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ อาจจะตัวเลขชัดๆเนี่ย ผมจำไม่ได้ นะครับ จี พี เอส ให้เลี้ยวซ้าย ผมก็เลี้ยวซ้าย
ว้าว
ปรากฏว่า เส้นทางที่ไปที่เลี้ยวซ้ายเนี่ย มันขึ้นไป เขตชายแดนนะครับที่ติดกับ
ทำไมมันเย็นจัง เดินไปได้หมด
เขมร แต่เท่าที่คือมันมืดแล้วตอนนั้นอ่ะมันมืดแล้ว แต่เท่าที่จับ
ตรงนี้บรรยากาศดีมาก
แล้วก็ได้ดูบรรยากาศสองข้างทางคือมันเป็นสวนทุเรียนขนาดใหญ่ มันเป็นภูเขา มันเป็นสวนทุเรียนทุเรียนขนาดใหญ่ เป็นป่าทุเรียนหมดเลย ประมาณสักห้าสิบกิโลได้ ทางที่ผมวิ่ง ผมใช้คำว่าหลงแล้วกันนะครับ ไม่ ไม่ ไม่ใช้คำว่าหลงหรอก ใช้คำว่าผมเชื่อ จี พี เอส นะครับ คือถ้าตรงต่อไป ต่อไปเนี่ยมันจะเข้าไปจันทบุรี แล้วก็เราสามารถที่จะไปวิ่ง ไปวิ่งเส้นถนนสุขุมวิทได้ แล้วก็ไปที่ตราด คือพูดง่ายๆว่าถนนมันจะดีไปหมดเลย แต่ผมเชื่อ จี พี เอส ผมก็นึกว่า เฮ้ย มันต้องไป อ่า มันต้องเลี้ยวซ้ายแน่ๆ เพราะ จี พี เอส มันบอก
Where you go?
นะครับ ที่จะไปตราด ที่จะไปที่พัก
Where you go?
ผมก็เลี้ยวซ้ายเลย ไปสักพักหนึ่งมันมืด
That island.
รู้สึกว่าเส้นทางมันมืด
Really?
แต่เนื่องด้วย ด้วย
Wow.
ด้วยความที่เราไม่เคย เราก็มองว่า เออ เดี๋ยวมันก็คงไปทะลุถนนที่มันมีสัญญาณอะไรสักอย่าง สัญญาณไฟ มันมีไฟส่องสว่างอะไรสักอย่าง จริงๆเนี่ยผมเนี่ยเป็นคนที่ จี พี เอส พาไปเนี่ย เข้าไปทางรองบ่อยมากๆ แล้วทางรองที่ไปตอนนั้นเนี่ย เดี๋ยวผมจะไป search ดูอีกทีหนึ่ง แล้วมาเล่าสู่กันฟัง
อุ้ยไม่ได้หินเจ็บค่ะ
นะครับว่าเราวิ่งเส้นอะไร แต่มันเป็นกลางคืนมองไม่เห็นเลย มองไม่เห็นสองข้างทาง รู้สึกได้ว่ามันเป็นป่าแล้วมันมืด แล้วถนนมันขึ้นภูเขา มันเหมือนวิ่งเขาใหญ่อย่างนี้เลย มันอยู่บนเขาหมดเลย แล้วมันมืดหมด นานๆจะมีรถผ่านมาที พอมีรถผ่านมาเราก็ผมก็คิดว่าเออถูกแล้วแหละ คงไม่หลงหรอก ก็ไปเรื่อยๆ อ่า เดี๋ยวจะมาเล่าตรงนี้เป็นช็อตต่อๆไป อี พี หน้านะครับ ว่าเราวิ่งเส้นนี้เราเห็นอะไร <laughs> แล้ว แล้วเกิดผมเกือบจะเกิดอุบัติเหตุด้วยเนื่องด้วยความไม่ชินทางแล้วใช้ความเร็วเร็วนิดนึง แล้วมันเป็นทางหักศอก ถนนมันเป็นถนนเหมือน อ่า อาจจะเป็นถนนตอนผมไม่แน่ใจว่าเป็นถนน เอ่อ เป็นถนนคอนกรีตหรือเป็นถนนอะไร แต่รู้สึกว่ามันลื่นๆนิดนึงนะครับ แล้วถนนมันหักแบบโค้งแล้วดิ่งลงไปข้างล่างเนี้ยนะครับ ช็อตนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าคนที่นั่งด้วยกันเนี่ยก็ ก็ไม่ได้รู้สึกอะไร แต่ผมเองในฐานะคนขับผมรู้สึกเลยว่า เฮ้ย ไม่ โห ช็อตเมื่อกี้เสี่ยงเกินไป แล้วก็ แล้วก็ เอ้ย ทำไม่ถูกนะครับ นี่คือ นี่คือเวลาวิ่งแล้วก็อยู่ตรงนั้นแบบมืดๆนะ วิ่งขึ้นวิ่งลง วิ่งขึ้นวิ่งลงอ่ะ เจอ <coughs> เจอหมู่บ้านบ้าง แต่จำได้ว่าทางเนี่ยมันโค้งเป็นเขาเลยแหละ ประมาณ ห้าสิบ กิโลมันถึงมาทะลุออกถนนสุขุมวิทนะครับ ประมาณ ห้าสิบ กิโลวิ่งกันแบบโอ้โหแบบ เฮ้ยไม่ไหวแล้วถ้าถอดใจ แต่มันไปได้ไกลมากแล้ว ไปไปไปมันก็มืดไปเรื่อยๆ ยิ่งไปมันก็ยิ่งมืดก็ไปตาม จี พี เอส ถนนเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นอะไรไม่รู้ มันเป็นถนนบางช่วงเจอถนนหลัก นึกว่าจะออกถนนหลักไม่ใช่ ยังมีโค้งมีอะไรอยู่เยอะแยะมากมายนะครับ นี่คือประสบการณ์นะครับ ทีเนี้ยพอไปถึงที่ไปสาม สามทุ่มที่ตราดนะครับ ก็เข้าห้องพักนะครับ เพราะว่าไปดึกเรือมันมีออกรอบ เอ่อ วันนั้นจำได้ว่าเราไปขึ้นเรือประมาณรอบ สิบเอ็ดโมง อ่ะเราไปขึ้นเรือประมาณรอบ สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงเช้า เพื่อที่จะไปเกาะหมากนะครับ เราใช้บริการของเสือดำนะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็น transportation นะครับ รับส่งนักท่องเที่ยวนะครับ รับส่งนักท่องเที่ยวไปส่งตามเกาะตามเกาะต่างๆนะครับ ตามเกาะอะไรต่างๆ ก็ใช้รถใช้รถยนต์ส่วนตัวไปจอดไว้ที่
สวัสดีครับคุณลุงก่อน
สำนักงานของเสือดำเลย แล้วก็นักท่องเที่ยวเยอะมาก ทั้งคนไทยทั้งต่างประเทศนะครับ แล้วก็เสือดำเองก็จะมีรถเขาเรียกว่าเขาเรียกว่ารถพ่วงที่เป็นเป็นเป็นเหมือนรถนำเที่ยวหรือรถพาดูบรรยากาศอะไรพวกนี้แหละนะครับนำนักท่องเที่ยวไปส่งที่ท่าเรือแหลมงอกใช่ไหมแหลมศอกแหลมศอกอ่ะโทษทีแหลมศอกนะครับไปไปไปที่ท่าเรือนะฮะก็ <coughs> ถัดจากนั้นก็นั่งเรือนะครับของเสือดำนี่แหละนะฮะไปลงที่เกาะหมากก็ใช้เวลาสักประมาณชั่วโมงหนึ่งหรือห้าสิบนาทีประมาณนี้นะครับ ประสบการณ์ครั้งแรกที่นั่งลงไปบนเรือโดยสารส่งผู้โดยสารไปแต่ละเกาะเกาะช้างเกาะมาเกาะกูดพวกนี้นะฮะ
ฮะ ไม่
แต่ของผมไปเกาะหมากของเราทริปเราไปเกาะหมากประมาณสัก สิบเอ็ด สิบสอง คนนะครับทริปไปเป็น Family นะครับทะเลสวยมากน้ำทะเลมันเป็นสีเขาเรียกว่าสีอะไรเหมือนเหมือนเขาเรียกสีอะไรสีฟ้าสีฟ้าเป็นสีเป็นสีฟ้าน่ะสวยเลยนะครับเป็นสีฟ้าสวยมากสวยจริงๆประมาณห้าสิบประมาณห้าสิบนาทีก็ไปถึงเกาะหมากแล้วก็ไปลงที่ท่าเรือของเกาะหมากนะครับแล้วก็มีรถมารับไปที่โคโค่บีชนะครับที่พักเนี่ยพักอยู่โคโค่บีชนะครับก็มันเป็นมันเป็นเหมือน private มันเป็นเหมือนหาดส่วนตัวเพราะว่าคือคือเกาะเนี่ยนะครับนี่ครั้งแรกผมที่ไปนะครับสัมผัสแรกที่ไปดูบรรยากาศคือบริเวณริมชายหาดเนี่ยตรงบริเวณที่พวกเราอยู่กันเนี่ยโคโค่บีชเนี่ยมันจะเป็นหินหมดเลยบริเวณชายหาดมันเป็นหินเมื่อน้ำทะเลลดไปมันจะเป็นหินเพราะนั้นเป็นหินที่คมแค่เหยียบปุ๊บสัมผัสได้เลยว่ามันคมกริบเลยมันคมมันแหลมมันอะไรนะครับมันจะมีสองส่วนมันจะมีทั้งหาดที่เป็นหาดทรายนะครับก็เดินออกไปอีกนิดนึงไกลหน่อยแต่เท่าที่ดูมันจะไม่เหมือนกับที่เคยไปเนี่ยตอนนั้นเราไป
น้ำใสจริงๆ บรรยากาศดีมากครับ เกาะหมากจังหวัดตราด
ที่จันทบุรีนะครับที่เจ้าหลาวซีบีชถ้าเป็นเจ้าหลาวมันจะเป็นมันก็จะไม่ไม่ได้ adventure คนละแบบเจ้าหลาวมันจะเป็นหาดทรายเลยเมื่อคุณออกจากที่พักไปมันจะเป็นหาดทรายอันนี้เด็กๆจะชอบนะครับเด็กๆก็จะชอบมากเพราะเขาสามารถที่จะวิ่งเล่นแล้วก็ลงเล่นน้ำทะเลได้เลยนะครับแต่โคโค่บีชหรือเกาะหมากจะแตกต่างออกไปนะครับในจุดที่เราไปอยู่นะชายบริเวณชายหาดมันจะเป็นหินหมดเลยนะครับเป็นหินแล้วมันจะมีโหแต่ว่าต้องบอกว่าบรรยากาศดีวันที่เราไปวันแรกนะครับวันแรกวันที่สองเนี่ยไม่มีฝนเพราะฉะนั้นทะเลมันจะนิ่งนะครับมันจะใสน้ำมันเป็นสีฟ้าใสมองเห็นปลามองเห็นอะไรก็จะมีตรงที่พักเขาเนี่ยใช่ไหมครับเราก็จะมองออกไปเห็นทะเลเลยนะแต่วันแรกวันที่สองเนี่ยไม่มีลมเลยร้อนทุกอย่างนิ่งหมดก็ยังงงกันว่าเฮ้ยมาทะเลทำไมไม่มีลมปกติไปทะเลมันจะมีลมทะเลมันตีเข้ามาใช่ไหมครับแต่วันแรกกับวันที่สองนิ่งนะครับบรรยากาศร้อนแต่สิ่งที่ได้คือทะเลสวยมากนะครับสวยจริงๆแต่ร้อนมาก พอวันที่สามฝนตกนะครับ รู้สึกวันเป็นบ่ายวันที่สองอ่ะถ้าจำไม่ผิดบ่ายวันที่สองฝนตก นะครับ ฝนตกแล้วก็ เช้าวันที่สามนะครับอ่า คือถ้าฝนตกปุ๊บเนี่ยน้ำทะเลมันจะมันเขาเรียกว่ามัน มัน มันขุ่นใช่ไหมมันขุ่น อ่า มันก็จะ มันก็จะเหมือนกับตะกอนมันกระจายขึ้นมาเพราะฝนมาลมมันมีคลื่นอะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะช่วงที่ฝนนั่นแหละหลังฝนตกใหม่ๆแล้วพวกนี้มันมีคลื่นไหลลงทะเลไป มันก็จะไม่สวยเหมือนตอนที่มันสงบนิ่ง ความประทับใจแรกผมมองว่า private ตัวเนี้ยอ่า private islands เนี่ยตัวเนี้ย เกาะที่เราไปเนี่ยแล้วก็โดยเฉพาะที่พักเนี่ยมันเหมือนเหมือนเป็นเป็น private business นะครับ private business มันเป็น private business นั่นแหละนะฮะ มันสวยมันบรรยากาศมันดีมากโดยเฉพาะมันถ้าเดินออกไปในทะเลเขาจะมีสะพานเดินออกไปแล้วก็มีมินิบาร์ บรรยากาศดีมากนะครับแต่ช่วงกลางวันที่ไปไม่ได้เลยร้อน นะครับมันจะไปในช่วงเช้าตรู่ไปถ่ายรูปไปยืนไปยืนดูบรรยากาศลมเย็นจากทะเลแล้วก็ช่วงเย็นนะครับก็ใครสะดวกก็ไปนั่งที่ มินิบาร์ของโคโค่บีชนะครับหรือไปเล่นน้ำทะเลอะไรก็ว่าไปนะแต่ผมก็ไปทีเนี้ยเราก็ผมจะผมไปถ่ายรูปผมก็ถ่ายวิดีโอเหมือนคือที่ผมเล่าเนี่ยผมจะไลฟ์วิดีโอให้ดูนะครับแต่ไม่ไม่ไม่เปิดเสียงอาจจะเปิดบ้างนิดหน่อยนะครับเล่าถึงความประทับใจแล้วก็ ไปทริปก็มีไปครอบครัวละมีลูกสาวก็ไปทั้งหมดเลยที่พักเขาทำผมว่าที่พักนี่เหมาะมากนะครับแล้วก็เราก็เราก็ไปเดินเล่นตรงชายหาดนะครับเดินออกไป ผ่านที่พักของอีกเขาเรียกว่าอีกของของอีกที่หนึ่งแล้วกันนะครับเดินไปฝั่งโน้นเนี่ยสมมติเราหันหน้าออกทะเลถ้าเดินไปฝั่งขวามือเนี่ยมันจะเป็นชายหาด นะครับแต่มันจะ แต่มันจะแตกต่างจากหาดจากที่เคยเห็นมาจากเจ้าหลาวซีบีชอะไรพวกนี้มันจะแตกต่างกันส่วนทางซ้ายมันก็จะเดินไปไกลนิดก็จะเป็นหาดแต่ว่าตรงนี้หินมันเยอะจริงๆมันเป็นหินเหมือนหินบ้านเราที่เป็นหินแดงนะครับที่เป็นหินแดงหินแข็งๆนะครับ แต่โดยรวมแล้วผมชอบมากๆเพราะว่า คือบรรยากาศดีทีเนี้ยจะเล่าวันที่สามเนี่ยพอฝนพอฝนตกมันจะทะเลมันมีเสียงละทีเนี้ยมันมีคลื่นมันมีลม อ่ะฝนตกใช่ไหมมันมีคลื่นมันมีลมเราได้ยินเสียงทะเลแล้วโอเค คืนที่สองกับวันที่สามนะครับมีเริ่มมีลม มีลมโอเค เหมือนเหมือนไปทะเลละนะ <laughs> มีลมได้ยินเสียงคลื่นแล้วก็ก่อนที่จะกลับบ้านเนี่ยผมไปออกทริปนะครับกับเพื่อน นะครับต่างชาติอีกสองคนที่มากรุ๊ปครอบครัวเดียวกันนี่แหละนะฮะไปดำน้ำดูปะการัง นะครับคือผมเนี่ยตั้งใจมากว่าจะไปถ่ายวิดีโอสวยๆให้ดูแต่ไม่ใช่อย่างนั้นผมเองนี่เป็นครั้งแรกทั้งหมด ไปจังหวัดตราดไปเกาะนะครับ ไปดำน้ำดูปะการังทุกอย่างล้วนเป็น ครั้งแรกทั้งหมดนาฬิกาก็ไม่ถอดกะจะไปถ่ายวิดีโอที่สวยแต่ฝนตกในระหว่างออกจากออกจากหาดไปเนี่ยนะครับออกจากหาดไปก็ฝนตกแล้ว
Fish.
ถามว่ากลัวไหมก็กลัวนะผมผมไม่เคยออกไปในทะเลแบบนี้นะแล้วมันกลัวมากแต่แต่คำว่ากลัวโอเคมันก็ไม่ได้กลัวถึงขนาดว่าเฮ้ยไม่ได้จะกลับจะกลับคงไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ แต่ว่าถ่ายวิดีโอไม่ได้ฝนตกแล้วมือถือผมเนี่ย iPhone เนี่ยก็ต้องเก็บใส่ถุงก็ได้เท่าที่ถ่ายวิดีโอมาให้ดูนะครับทีนี้ไปเนี่ยไปเลยเกาะรู้สึกว่าจะเป็น Casper นะครับ Casper Island ที่เขาบอกว่าเกาะผีนะฮะ Casper Island มันชื่อ Casper Island เกาะผีนะครับตรงนั้นกรมทรัพยากรเขาจะทำเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรผมจำไม่ได้นะก็คือเหมือนตุ้มอะไว้ให้ไว้ให้ขึ้นหรืออะไรก็ไม่รู้นะฮะเขาจะทำทำแพไว้นะครับแต่เป็นเป็นตุ้มนะเขาเรียกผมอาจจะเรียกไม่ถูกขออภัยกรมทรัพย์เขาแล้วก็พี่คนที่เป็น direct คนที่เป็นคนที่เป็นไกด์ที่พาไปเนี่ยก็บอกว่าตรงนั้นนะกรมทรัพย์ก็จะปลูกนะครับแล้วก็อนุรักษ์ปะการังอะไรประมาณนี้นะฮะทีนี้โอ้โหประสบการณ์ครั้งแรกคือไปในเพื่อนฝรั่งสองคนเนี่ยเขาว่ายน้ำเป็นแล้วก็พี่พี่ไกด์เขาก็ว่ายเป็นอยู่แล้วนะครับพี่ชัยเนี่ยที่แกอยู่ที่โน่นน่ะแกว่ายเป็นผมคนเดียวว่ายไม่เป็น แต่ด้วยความที่เชื่อไหมว่าตอนนั้นผมไม่ได้ไม่คือถ้าสมมติเป็นมือใหม่เนี่ยถ้ามีที่ปรึกษาเนี่ยผมอาจจะพลาดนะครับผมอาจจะพลาดในฐานะมือใหม่เพราะว่านาฬิกาก็ไม่ถอดพี่ชัยก็บอกเฮ้ยคุณว่ายน้ำไม่เป็นนะคุณต้องใส่เสื้อชูชีพนะผมก็ใส่คือไปเนี่ยผมไม่รู้เลยว่าวิธีการผมจะต้องทำยังไงอันนี้อันนี้อาจจะพูดดูตลกแต่ว่าตอนที่อยู่ณจุดนั้นผมว่ามันน่ากลัวสำหรับผมนะครับมันมันลืมไปหมดเลยเฮ้ยผมต้องทำยังไงดีที่พี่ไกด์เขาก็บอกโอเคละมันเป็นแน่นอนเขาต้องดูแล take care อยู่แล้วแกก็พี่เขาก็บอกคุณต้องใส่เสื้อชูชีพกันพลาดเพราะคุณว่ายน้ำไม่เป็นผมก็ใส่เสื้อชูชีพหน้ากากแล้วก็ที่หายใจใช่ไหมแล้วก็ลงไปดูนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ผมได้มีโอกาสดำดูปะการังแต่น่าเสียดายนิดนึงน้ำมันขุ่นเพราะว่าฝนมันตกแล้วมันทะเลมันมีคลื่นตอนที่ไปฝนมันก็ตกแต่มันก็ยังเป็นมันก็ยังเป็น the best experience first time สำหรับผมนะครับประสบการณ์ที่ดีมากๆนะครับสำหรับผมครั้งแรกแต่แต่ผมเชื่อว่าถ้าไปครั้งหน้าผมก็ยังอยากจะไปทะเลอีกรอบนึงแล้วก็อยากจะไปแก้มือดำน้ำดูปะการังแต่จะไปช่วงที่มันไม่มีฝนนะครับช่วงที่ทะเลมันนิ่งก็ได้เพราะทะเลมันนิ่งมันจะสวยทุกอย่างข้างล่างมันจะใสนะครับเพราะฉะนั้นผมไม่มีความรู้มากนักเกี่ยวกับปลาใต้ทะเลผมอาศัยว่าถ้าดูได้ก็ดูความสวยอย่างเดียวนะครับนี่คือนี่คือแล้วก็ผมจะว่าผมจะพูดให้ฟังว่าผมไม่เคยรู้มาก่อนว่าใกล้ๆกันนะเกาะหมากแล้วก็เกาะขามถ้าใครเคยดูข่าวเกาะนี้มีมูลค่า หนึ่งพันแปดร้อย ล้านเออ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านนะครับล้าน คือเกาะขาม มันก็จะอยู่ไม่ไกลมาก จากเกาะหมาก เราก็จะมองเห็นนะครับ คนที่ซื้อไว้ก็ทำชายหาดส่วนตัว เป็นเป็น private beach ใช่ไหม เป็นเป็นหาดส่วนตัวเอาภาษาเราบ้านหาดส่วนตัว มันก็จะมีเกาะหมากอยู่ใกล้กัน แล้วก็ Casper Island คือเกาะผี แล้วก็เกาะขาม เกาะขามเนี่ยเขาซื้อไปแล้ว เท่าที่สอบถาม ผมไม่เคยรู้เรื่องนี้ ผมไม่ได้มีความรู้เรื่องทรัพยากร แล้วก็การครอบครองอะไรพวกนี้ แต่พี่เขาบอกว่าเกาะนั้นน่ะซื้อไปแล้ว หนึ่งพันแปดร้อย ล้านนะครับ เป็นเกาะขนาดใหญ่อยู่นะ แล้วก็เป็นหาดส่วนตัว คือถ้านักท่องเที่ยวขึ้นจะต้องเสีย สองร้อย นะครับ เสีย สองร้อย บาท เช่า เขาเรียกอะไร แคนยอนใช่ไหม แคนยอนก็ สองร้อย ต่อคน แล้วก็พายไป ขึ้นหาดนั้นก็เสียอีก สองร้อย ต่อคนนะครับ เกาะขามนะครับ แต่ผมไปเนี่ยผมไม่ได้ไปเกาะขาม อยู่แค่เกาะหมากนะครับ สอง อ่า สองคืนกับสามวัน สามวันกับสองคืนนะครับ เกาะหมากแล้วก็ไปวันสุดท้ายไป Casper Island นี่คือ แล้วเราก็เช็คเอาท์นะครับ เราเช็คเอาท์วันที่ เราเช็คเอาท์เนี่ยนะฮะวันที่ วันเอ่อ วันวันอาทิตย์นะครับ เราเช็คเอาท์วันอาทิตย์ สิบเอ็ดโมง นะครับ สิบเอ็ดโมงเช้า แล้วก็มีรถมารับออกจากเกาะนั้น จากที่พักก็บ่ายสองนะครับ กลับมาถึง บนบนบนจังหวัดตราด แล้วก็เดินทางกลับเลยนะครับ แต่ผมก็นี่เดินทางกลับกันเลยนะครับ ก็ โดยรวมแล้วผมประทับใจมากนะครับ ทริปนี้นะฮะ ผมสนุก เพราะว่ามันเป็น first first time มันเป็นครั้งแรก แล้วก็เด็กๆ ลูกๆผมอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็แฟนแล้วก็ไปด้วยกัน เราทุกคนว่ามันสนุกมันรีแลกซ์ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมว่าเวลาไปเที่ยวเนี่ยมันจะต้องมีเวลา ผมเคยไปที่เจ้าหลาวเนี่ยเราไปไปแค่วันเดียว คือพูดนอนคืนเดียวนะครับ นอนคืนเดียว เอ่อ รุ่งเช้ามาก็กลับเลย มันเหนื่อยขับรถ ห้าร้อยหกร้อย กิโล นะครับ แต่ตัวเนี้ยเรามีโอกาสแม้จะขับไกลนิดนึง แต่ว่ามันมีมันไม่ได้พักหลายวัน ร่างกายมันก็ได้ปรับสภาพรีแลกซ์นะ แล้วกลับมามันก็โอเค สนุก นี่คือ ภาพโดยรวม เพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ว่าเกาะหมากผมรู้สึกว่าในระหว่างเกาะหมากเกาะกูดเกาะช้างเนี่ย เกาะหมากเนี่ยจะเป็น number three ลำดับสาม เพราะฉะนั้น จากที่ถามนะครับพี่ไกด์ที่อยู่บนเกาะเขาบอกว่าเกาะเนี้ยคนน้อยที่สุดแล้ว นักท่องเที่ยวน้อยเพราะว่าเขาต้องการเขาสกรีนนักท่องเที่ยวคล้ายๆกับว่าถ้าถ้าเป็นเกาะช้างเนี่ยมันจะมีทุกสิ่งทุกอย่างใช่ไหมครับ มันจะมีมันมีเยอะมีเซเว่นมีอะไรมากมายเกาะกูดเขาเล่านะ ผมก็มีโอกาสก็อยากจะไปอยู่เพราะว่ามันเหมือนกับว่ามีนักท่องเที่ยวเยอะ แต่ตรงเกาะหมากเนี่ยนักท่องเที่ยวก็ ถือว่าเยอะแต่ว่าไม่ได้วุ่นวายนะครับ ความหมายคือคำว่าไม่ได้วุ่นวายเพราะว่าเหมือนไม่ไม่ได้เยอะมาก มันไม่ไม่ไม่ได้ถึงขนาดจะต้องแย่งกันซื้อแย่งกันกินแย่งกันเที่ยวนะครับ เวลาช่วงเย็นมานะครับ เรา วิ่งออกไปซื้อข้าวอะไรพวกนี้เราเห็นนักท่องเที่ยวนั่งในร้านอาหารเต็ม ก็ผมว่าดูก็ประมาณนี้ แต่ถ้าใครชอบความตื่นเต้นอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าใครชอบความสงบแบบไปเที่ยวแบบเออมีไม่ต้องแย่งไม่ต้องอะไรคนไม่ต้องเยอะมากไปอยู่ private แล้วสงบ แล้วสบายแล้วก็กลับประมาณนี้ผมว่าเกาะหมากเนี่ยตอบโจทย์เลยนะครับแต่โดยรวมแล้วผมว่านี่คือสวยงามมากๆทะเลสวยน้ำใสมากๆนะครับ นะฮะก็มีโอกาสจะกลับไปอีกทีหนึ่งนะครับนี่คือมาเล่าสู่กันฟังนะครับมาเล่าสู่กันฟังถึงความประทับใจไปที่จังหวัดตราดเกาะหมากนะครับก็มาดูว่าทริปหน้าเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับจะไปที่ไหนนะครับก็จะนำมาเล่าสู่แบ่งปันกันฟัง
ฝน ตก หนัก
เก็บบรรยากาศมาแบ่งปันขอบคุณมากครับ
heavy rain หนัก um yeah heavy ของสีขาว White color. เราจะไปที่ไหนพี่
เราไปเกาะผี
เกาะผี
Casper Island.
Casper Island.
That's the one. ชื่อทริป
โอ้ฝนหนักมาแล้วพี่
ไม่อยากให้เราไป
ฮะ
ไม่อยากให้เราไป
มีคลื่นแรงใช่ไหมพี่
เดี๋ยวข้างล่างอย่าแล้วกัน มาแล้วต้องได้ไป ต้องได้กดเปียกแล้วเนาะ แล้วดำน้ำไงก็เปียก ใช่
ที่ไหนพี่หอม ทุเรียนที่ไหน เป็นไงพี่หอมลูกทุเรียน Come back. เสือดำโก เอ้า อันดามาคันไหน?